สวัสดีค่ะ อยู่กับแนนอีกเช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้นะคะแนนก็มีวิธีง่ายๆมากๆเลยล่ะค่ะ ที่เพื่อนๆนะคะสามารถทำเองได้ที่บ้าน แล้วก็หาอุปกรณ์ได้ง่ายมากๆเลยค่ะ วันนี้นะคะที่แนนยกตัวอย่างมานั่นก็คือนี่เลย กากกาแฟของเรานั่นเองค่ะ เห็นหรือเปล่า อันนี้นะคะ รับรองเลยค่ะว่าสาวๆคนไหนนะคะ ที่อยากมีผิวหน้าที่เปล่งปลั่งแล้วก็เป็นธรรมชาติเนี่ยนะคะ ใช้วิธีนี้เลยค่ะ กากกาแฟ ซึ่งเพื่อนๆนะคะสามารถไปขอตามร้านที่เขาขายกาแฟได้ง่าย ๆเลยนะคะ ซึ่งเวลาเพื่อนๆที่จะเวลาเอามาพอกหน้าเนี่ยค่ะเพื่อนๆต้องดูให้ดีๆนะคะ เพราะว่ากาแฟเนี่ยค่ะมีความชื้นสูง เพราะว่ามันจะขึ้นราได้ง่ายนั่นเองค่ะ ก่อนใช้ก็ต้องดูกันดีๆนะคะ เอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าว่าทำกันยังไงค่ะ เรามาเริ่มกันที่สูตรแรกสำหรับการขัดหน้าของเรานะคะ นั่นก็คือ นี่เลยน้ำผึ้ง 100% นั่นเองค่ะ ซึ่งเราจะใช้ 1/4 ถ้วยค่ะ นี่นะคะ แล้วต่อไปแล้วก็คือนมสดค่ะ นมสดนะคะเราใช้ 1/2 ค่ะ ที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยนั่นคือกากกาแฟของเรานั่นเองค่ะ ใช้ 1 ถ้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่ไปหากาแฟมาได้แล้วเนี่ยนะคะ เวลาที่เราเอามาทาบนผิวหน้าของเราเนี่ยนะคะ มันก็ยังจะมีกลิ่นอ่อนๆอยู่นะคะ ซึ่งอันนั้นเนี่ยหมายความว่ามันยังมีสารคาเฟอีนอยู่ค่ะ ซึ่งไอตัวคาเฟอีนเนี่ยนะคะจะเป็นตัวที่ขับสารพิษออกจากผิวของเราได้ค่ะ ค่ะหลังจากที่เรานะคะคนส่วนผสมทั้งหมดนะคะ เข้าด้วยกันแล้วนะคะ ทั้งกากกาแฟนมสดและน้ำผึ้งนะคะ เราก็นำเอามาขัดและนวดหน้าเบาๆค่ะ บนผิวที่เปียกเล็กน้อยนะคะ เพื่อที่ป้องกันไม่ให้แสบผิวนั่นเองค่ะ แล้วเวลาเราทาเนี่ยนะคะ เราก็ทิ้งไว้ประมาณสัก 15-20 นาทีค่ะ สูตรนี้นะคะจะช่วยให้ผิวเนี่ยนะคะ เนียนนุ่มแล้วก็ให้ดูอ่อนเยาว์มากขึ้นด้วยค่ะ แล้วนี่นะคะก็ถึงวิธีที่ 2 ของเรานั่นก็คือการพอกตัวนั่นเองค่ะ ซึ่งวิธีนี้นะคะมีส่วนผสมนั่นก็คือขมิ้น โยเกิร์ตนะคะ แล้วก็กาแฟ1ถ้วยค่ะ เริ่มด้วยการนำเอาขมิ้นนะคะ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็โยเกิร์ตนะคะทั้งถ้วยเลย และอย่างสุดท้ายนะคะนั่นก็คือกากกาแฟของเรานั่นเองค่ะ ค่ะหลังจากที่เรานะคะเทส่วนผสมทั้งหมดนะคะ เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็มาคนให้เป็นเนื้อเดียวกันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็มานวดลงบนผิวนะคะ อย่างเบามือค่ะ เวลาที่เราอาบน้ำนี่นะคะ เราก็นวดสักประมาณ 15-30 นาทีค่ะทำเป็นประจำนะคะ สัปดาห์ละ 1-2 ครั้งค่ะ ก็จะทำให้ผิวที่มีรอยสิว จุดด่างดำเนี่ยนะคะ หรือว่าผิวที่ดูหม่นหมองเนี่ยดูสว่างและสดใสขึ้นค่ะ ค่ะแล้วนี่นะคะก็คือวิธีทั้ง 2 วิธีนะคะที่แนนนำมาฝากกันในวันนี้ค่ะสำหรับประโยชน์นะคะของกากกาแฟเนี่ยก็มีเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เอาเป็นว่าครั้งหน้านะคะแนนจะมีวิธีอะไรมาแนะนำให้สาวๆได้ดูอีกนะคะ ก็ต้องรอติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของแนนแล้วนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปทำสวยต่อดีกว่า เดี๋ยววันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
Chin up, keep your chin up and be happy.